เฮ้ยร้อนไม่ไหวแล้วอากาศมันร้อน
นี่นาย
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
อากาศร้อนแบบนี้มันต้องมีน้ำเย็นถูกไหม
ก็ถูกนะ
งั้นนี่เลย
ไหน
อยากกินน้ำเย็นเปล่าเธอดูอยากจะกินน้ำเย็น
เริ่มไม่อยากกินแล้ว
ไม่อยากกินน้ำเย็นเอ้างั้นลองกินน้ำเย็นเย็นเปล่า
ฮะ
ไม่อยากกินน้ำเปล่าเธอก็ไม่กินน้ำเปล่าเย็น
ไม่ชอบกินน้ำเปล่าเย็น
ไม่กินน้ำเปล่าเย็นงั้นต้องกินน้ำเย็นเย็นเปล่า
เฮ้ยน้ำเย็นเย็น
ใหม่ น้ำเย็นเย็น เย็นสดชื่น ชุ่มคอ ชุ่มใจ ลิ้มรสได้ในราคาย่อมเยาเพียง 120 บาทต่อขวด เย็นได้ เย็นดี ดับกระหายคลายร้อน กาต้องน้ำเย็นเย็นน่ะ
อยากกินน้ำเย็นเปล่าเธอดูอยากจะกินน้ำเย็น
เริ่มไม่อยากกินแล้ว
ไม่อยากกินน้ำเย็นเอ้างั้นลองกินน้ำเย็นเย็นเปล่า
ฮะ
ไม่อยากกินน้ำเปล่าเธอก็ไม่กินน้ำเปล่าเย็น
ไม่ชอบกินน้ำเปล่าเย็น
ไม่กินน้ำเปล่าเย็นงั้นต้องกินน้ำเย็นเย็นเปล่า
เฮ้ยน้ำเย็นเย็น